ตาเอ จุงกาไม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนี่ยเจลเอาสนุกสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะพบกับช่องสาวตาพาแซ่บอินแฟรน <laughs> วันนี้สาวตาออกมาเลาะเลาะธรรมชาตินะจ๊ะ เอ่อ คลิปนี้ เอ่อก็ฝากเอ่อสวัสดีถึงป้าอิ่มเอมด้วยนะคะ สาวตาจะพาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆและป้าอิ่มเอม <laughs> ป้าเอมถ้าดูอยู่นะคะบอกสาวตาด้วยเด้อ สาวตาจะพามาดูเอ่อ ผักโขมอ่ะผักโขมของฝรั่งน่ะที่ ป้าอิ่มเอมเคยลงเอ่อในคลิปของป้าอิ่มเอมนะคะอยากจะอยากจะรู้อีกครั้งว่ามันกินได้ไหม เพราะว่ามันขึ้นเยอะมากเลยค่ะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ่อเพื่อนๆร่วมช่องนะคะที่รู้จักอ่ะคอมเมนต์บอกสาวตาด้วยนะว่าใช่ผักโขม เอ่อขึ้นตามธรรมชาติของเอ่อเอ่อของฝรั่งหรือเปล่านะป้าอิ่มเอมนะคะถ้าเกิดใช่เม้นบอกสาวตาด้วยนะคะมันขึ้นเยอะมากเดี๋ยวสาวตาจะไปเก็บ ลวกจิ้มน้ำพริกจ้ะอยากกินมากเลยค่ะไปดูกันเลยนี่จ้าทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะพาเลาะเอ่อจะพาไปดูเอ่อผักนิดๆหน่อยๆที่ปลูก ฝากเพื่อนปลูกไว้ในสวนครัวของบ้านเพื่อนเด้อจ้าเด้อไปจ้า <laughs> อุ้ยยุงกัดยุงเยอะนะนี่นี่ไงคะป้าเอมป้าอิ่มเอม ใช่ไหมคะ ใช่ผักโขมฝรั่งไหมใช่ผักโขมไหม ถ้าใช่เม้นบอกสาวตาด้วยเด้อจ้าเด้อจะเก็บไปกินเลยจ้ายอดกำลังอ่อนๆเลย แล้วก็เพื่อนๆร่วมช่องทุกๆคนนะคะถ้ารู้จักนะจ๊ะว่าใช่ผักโขมไหมใช่ผักโขมผักโขมเนี่ย เม้นว่าจ้าถ้าใช่ก็คอมเมนต์บอกสาวตาด้วย นะคะทุกๆคนถ้าที่ดูคลิปสาวตาอยู่ในตอนนี้นะจ๊ะ มันเยอะมากขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยจ้าดู น่าได้จริงๆกลิ่นนะคะกลิ่นมันใช่เลยอ่ะเหมือนผักโหมจริงๆนะคะ ดูกลุ่มนี้สิขึ้นเป็นกอเป็นกระจุกเลยอ่ะ ที่สวนครัวบ้านเพื่อนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บนะคะเดี๋ยวยอด <laughs> มันจะแก่ก่อนเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวเพื่อนเขาจะถอนทิ้งหมดเสียดายเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะบอกว่า <laughs> วัชพืชนะจ๊ะ เนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อจ้ะเด้อนี่เสียดายอ่ะ ดูเยอะมากเนี่ยทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคนดู ทั้งนั้นเลยดู มาทีนี้เรามาดูผักสวนครัวนะคะ อันนี้คือบวบฝรั่งเด้อจ้าบวบนะเขาปลูกไว้ออกดอกแล้วนี่เห็นไหม บวบเดี๋ยวจะได้กินแล้วนะจ๊ะ นี่เยอะเลย สำหรับทางนี้ก็นี่มันคือ อาร์ติโชกนะคะ ต้นอาร์ติโชกจ้ะดู งามมากเลย เขาปลูก เขาซื้อต้นที่เขาเพาะแล้วเอามาปลูกนะจ๊ะนี่คือผักอาร์ติโชกอาร์ติโชก นี่ กินแล้วมีประโยชน์มากมายเลย ดูสิคะโอ้โหอาร์ติโชกเด้อจ้า แล้วก็ทางนี้ก็นี่ ลูกท้อจ้ะ ออกลูกแล้วลูกท้อหรือว่า ลูกพีชก็ได้ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งลูกพีชนะคะ เขาซื้อพันธุ์ต้นมันมาปลูก ออกดอกโตเร็วมากเลยปีนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกลูกท้อนั่นแหละจ้า ดู นี่ อุ้ยเชอรี่ก็ออกแล้ว นี่ออกลูกแล้วจ้าปีนี้ได้กินแน่ๆเลย <laughs> และทางนี้ก็เป็น มะเขือเทศนะจ๊ะมีทั้งมะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่เขาพันเขาซื้อหลายพันมาปลูกเลยจ้ะอันนี้เพื่อนเขาปลูกนะจ๊ะแต่เดี๋ยวเสร็จสาวตาแน่ถ้ามันออกลูกออกผลนะคะเขาก็ใจดีนะจ๊ะนี่ดู อันนี้ก็องุ่นกำลังจะออกดอกแตกใบอ่อนๆเลยนี่ใบอ่อนเนี่ยไปใส่ต้มไก่แซ่บๆนะจ๊ะมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆยอดองุ่นเนี่ยจะบอกไว้เลยนะจ๊ะกินได้นะคะยอดองุ่น ดูสิคะออกดอกแล้วงามค่ะ อันนี้เป็นองุ่นพันธุ์สีขาวนะคะองุ่นพันธุ์สีขาวสำหรับทำไวน์ขาวนะแต่นี่เขาปลูกไว้กินเด้อดูยอดอวบๆอ่อนๆหืมน่าเด็ดไปใส่ต้มไก่อีหลีด้วยจ้ะเด้อ แต่ไม่กล้าเด็ดของเขาหรอกค่ะตอนนี้ให้มันออกลูกก่อนเดี๋ยวจะเด็ดเอาไปใส่ต้มแซ่บไก่จ้า สำหรับทางนี้ก็โอ้ไอ้นี้ หอมค่ะหอมแดงทั้งหอมแดงและหอมใหญ่นะคะเขาปลูกด้วยกันเนี่ย แถวนี้รู้สึกจะเป็นหอมแดงนะคะ ทางนี้หอมใหญ่หอมหัวใหญ่อืมนู่นอักติโชกก็ปลูกไว้เต็มเลยอักติโชกอันนี้พันธุ์สีม่วงนะ นู่น แล้วก็มาดูฝั่งนี้ค่ะปลูกไว้ในกระถางนะคะอันนี้ ใบบัวบกเกษตรจ้ะทุกคนเขาเรียกว่าใบบัวบกเกษตรนะคะอันนี้เพื่อนเขาให้มาเพื่อนสาวตาให้มา สองเง่านะคะสองเง่าแล้วสาวตาก็เอามาลง โอ้โหมันแตกใบสวยเลยตอนหน้าหนาวนะคะมันแบบว่ามันตายมันเหี่ยวเฉาหมดเลยแต่ที่ไหนได้โอ้โหดูสิคะ แตกใบใหม่มาหมดเลยเนี่ยตอนหน้าหนาวสาวตาไว้ข้างนอกนะไว้ในกระถางโฟมอย่างนี้แหละค่ะ มันขึ้นมาใหม่เลยจ้าดูเนี่ยฝนเพิ่งจะตกเมื่อคืนเนี่ยดู โอ้ยเดี๋ยวได้เสร็จสาวตาเดี๋ยวจะ เอ่อเด็ดไปกินกับน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวสาวตาจะเอาไปไว้ที่กระถางเอ่อเอาไปไว้ในสวนครัวบ้านสาวตานะคะ อันนี้ฝากเพื่อนปลูกไว้ก่อนค่ะ นี่พลูเขาเรียกอะไรนะ พลูคาวเหรอพลู นี่ ผัก อันนี้ก็กินได้ เพื่อนให้มาเหมือนกันหนึ่งกระถางเล็กๆนะคะ เอามาลงกระถางใหญ่โอ้โหแตกคิดว่ามันจะตายนะคะ มันไม่ตายเลยจ้าทุกคนจริงๆนะจ๊ะเนี่ย สุดยอดอะไม่ต้องซื้อเขากินนะจ๊ะนี่ชอบมากเลยเนี่ยไอ้ใบบัวบกเกษตรเนี่ยสาวตาชอบผักโปรดสาวตาเลยนะ แล้วทางนี้ก็ดูสิคะทุกคนสาระแหน่งามมาก สาวตาเพิ่งจะตัดไปเองนะคะนี่ ยิ่งตัดยิ่งแตกดูสิใบสวยงามมากเลยดู โหเอาไปใส่ลาบใส่ก้อยกินสดๆเนาะ อร่อยมากเลยบอกไว้เลยนะ วันนี้สาวตาไม่ทำงานด้วยจ้าเพราะว่า เอ้ยสิทำเข้ากะบ่ายจ้าตอนนี้กำลังเช้าอยู่เนาะอันนี้คือต้นพริกจ้ะต้นพริก นี่ดู ดู กำลังจะออกดอกแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้าหลายต้นเลย เอาล่ะค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ เอ่อยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี เอ่อ เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะคะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าและเพื่อนๆร่วมช่องขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนทั่วหน้าด้วยจ้าเด้อสาวตาลาไปก่อนนะจ๊ะไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ต้องเข้างานบ่ายนะจ๊ะขอให้มีความสุขจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า